โอ้โหข้าวไม่มีขาย พี่เป็นคนจน จึงต้องจำทนทำงานเหนื่อยแรง
ขอให้แล้วนะคะ
เหมือนดังกำบันดาลนงครานโอ้ยก็แกล้ง เรียกสินสอดเสียแพง ให้พี่แต่งโอ้ยเงินไม่มี แล้วก็คิดถึงใจจะขาดคิดถึงใจจะขาดนี่ของใครฮะ อ๋อ
คิดถึงคิดถึงอะไรนะ
คิดถึงใจจะขาด
เดี๋ยวต้องถามลูกชายครับ ลูกชายคิดถึงใจจะขาดร้องยังไงอะ
ขอให้พี่แขกโดย
ร้องไงฮะ
อ๋อคิดถึงประคองอะไรนี่เพลง
เฉพาะเลย
อ๋อ
คิดถึงคิดถึง
ใช่ป่ะฮะ
อ้าว
อ่ะ
อ๋อรวมกัน
รวมกันเลย
คิดถึงใจจะขาดนะ
คิดถึงใจจะขาดน้องอยู่ตากลี ประมาณนี้
เราก็เก่งเนาะ
เก่งนะ
เอามารวมได้เนาะเออจัดให้เลยครับสองเพลงเมื่อกี้ควบกันไป
โอเค จะได้แล้วนะ
อาครับแม่ติ๋วขอเพลงอสงไขย